วันนี้นะคะก็จะนำเสนอประโยคต่างๆนะคะ ในภาษาเยอรมันจากหนังหรือภาพยนตร์ค่ะ พอดีดูหนังนะคะ หรือว่าดูภาพยนตร์แล้วไปเจอบทสนทนาที่น่าสนใจนะคะ ที่เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เดี๋ยวไปดูอันแรกกันนะคะ อันแรกนะคะ Jetzt hörst du mir mal zu. Jetzt ก็แปลว่าตอนนี้เนาะ Hörst zu ก็มาจากคำกริยา zuhören ที่แปลว่าตั้งใจฟังนะ Jetzt hörst du mir mal zu ตอนนี้ตั้งใจฟังฉันนะ Now you listen to me. ตอนนี้ตั้งใจฟังฉันนะ หรืออันที่สองนะคะ ประโยคที่สองก็จะเป็น Du wirst sie morgen fortschicken. Du wirst ก็จะแปลว่าคุณจะนะคะ หรือคุณอาจจะ sie ก็คือหล่อนผู้หญิง morgen พรุ่งนี้ fortschicken fortschicken แปลว่า ส่งไปที่อื่น หรือส่งออกไป ดังนั้นนะคะ ในประโยคนี้ก็คือ Du wirst sie morgen fortschicken ก็จะแปลว่า you will send her away tomorrow หรือ tomorrow you will send her away ก็คือพรุ่งนี้เธอเนี่ยจะต้อง เธอจะต้องส่งหล่อนเนี่ยไปที่อื่นเลยนะ พรุ่งนี้คุณจะต้องหรือคุณจำเป็นที่จะต้องหรืออาจจะต้องส่งเธอไปที่อื่นเลยนะ Du wirst sie morgen fortschicken หรือ synonym ของคำกริยา fortschicken นะคะ ที่แปลว่าส่งไปที่อื่นหรือส่งออกไปเนาะ มันก็จะเป็น wegschicken wegschicken ประโยคต่อไปค่ะ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็จะเป็น Sei doch vernünftig. Sei doch vernünftig ก็จะแปลว่ามีเหตุผลหน่อยสิ Be reasonable. Be reasonable. มีเหตุผลหน่อยสิ Sei doch vernünftig หรือจะบอกว่า Jetzt sei doch vernünftig. ตอนนี้มีเหตุผลหน่อยสิ อันนี้เป็นประโยคคำสั่งนะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น be reasonable หรือประโยคต่อไปนะคะ Ich muss auch für sie sorgen. Ich muss auch für sie sorgen. ในประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่า ฉันเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องดูแลหล่อนเหมือนกันนะ ฉันจำเป็นจะต้องดูแลหรือเลี้ยงดูหล่อนน่าจะเป็นในที่นี้น่าจะเป็นลูกสาวของเขานะคะคำกริยา sorgen für plus accusative นะคะ แปลว่า ดูแลหรือเลี้ยงดูเนาะ Ich muss auch für sie sorgen. ฉันจำเป็นจะต้องเลี้ยงดูหรือดูแลหล่อนเหมือนกันนะ I also have to take care of her.
I also have to take care of her คือฉันเนี่ยจำเป็นจะต้องดูแลหรือจำเป็นจะต้องเลี้ยงดูเธอเหมือนกันนะ เธอพูดในตรงนี้นะคะ sie ตรงนี้ก็หมายถึงหล่อนผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นลูกสาวเขาเนาะ ต่อไปนะคะ Es ist mir egal ช่างมันสิ ไม่สนใจอะ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ มันขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคเนาะ Es ist mir egal สำหรับฉันเนี่ย ไม่ช่างมัน เออฉันไม่สนใจหรอกนะคะ Sie ist mir einfach zu lästig. Sie ist mir einfach zu lästig. หล่อนนะคะ ก็สำหรับฉันเนี่ย น่ารำคาญมาก ๆ เลย Einfach zu lästig. Einfach ตรงนี้ไม่ใช่แปลว่าอย่างง่ายนะคะ หรือไม่ได้แปลว่าง่ายนะคะ Einfach zu lästig ก็จะแปลว่า มาก ๆ เลยนะคะ แปลว่าน่ารำคาญมาก ๆ เลย Sie ist mir einfach zu lästig. สำหรับฉันนะคะ หล่อนผู้หญิงคนนี้ก็น่ารำคาญมาก ๆ เลยคำ adjective lästig แปลว่าน่ารำคาญนะคะ หรือในภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะเป็น She is just too annoying for me. She is just too annoying for me ก็คือเธอหรือหล่อนผู้หญิงคนนี้ก็น่ารำคาญสำหรับฉันซะเหลือเกินนะคะ ตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ Du tust so als ob ตรงนี้เขียนผิดนะคะ โอเค แก้ไขแล้วเนาะก็จะเป็น Du tust so als ob du nicht weißt คุณทำเหมือนราวกับว่า คุณไม่รู้อย่างนั้นแหละ Dass ihre Mutter im Restaurant viel zu tun hat ว่าแม่ของเธอนะคะ หรือแม่ของหล่อนเนี่ย อยู่ในร้านอาหารเนี่ย ยุ่งมากเลยนะคะ มีอะไรต้องทำเยอะแยะเลย Du tust so als ob ตรงนี้นะคะ มันจะแปลว่า เธอทำราวกับว่า เธอทำเหมือนกับว่า ตัวเชื่อมนะคะ als ob ตรงนี้จะแปลว่าเหมือนกับว่า ราวกับว่า จะเป็นตัวเชื่อมประโยครองนะคะ แล้วก็คำกริยานั้นจะไปอยู่ท้ายสุดของประโยคเลยค่ะ เห็นไหมคะ Du tust so als ob du nicht weißt คุณทำเหมือนกับว่า คุณทำราวกับว่า คุณไม่รู้อย่างนั้นแหละ Dass ihre Mutter im Restaurant viel zu tun hat ว่าแม่ของเธอ ว่าแม่ของหล่อนนะคะ ยุ่งมาก ๆ เลย หรือมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากเลยในร้านอาหาร ประโยคต่อไปค่ะ Wie soll Ihre Mutter auf Sie aufpassen? Wie ก็แปลว่าอย่างไรนะคะ ก็คือ how how ในภาษาอังกฤษนะคะ ที่แปลว่าอย่างไร Wie soll Ihre Mutter auf Sie aufpassen? คำกริยานะคะ aufpassen auf aufpassen auf นะคะ plus ด้วย accusative เนาะจะแปลว่า watching for ที่แปลว่า ดูแลนะคะ หรือ take care ดูแลหรือ take care ใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างเนาะ Wie soll Ihre Mutter auf Sie aufpassen? แม่ของหล่อนจะดูแลหล่อนได้อย่างไรนะคะ แม่ของหล่อนเนี่ยจะดูแลหล่อนได้อย่างไรหรอ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น How should her mother be watching for her? หรืออีกอันนึงนะคะก็จะเป็น How should her mother take care of her? ก็คือแม่ของหล่อนนะคะ หรือแม่ของเธอเนี่ยจะดูแลเธอได้อย่างไร จะ take care เธอได้อย่างไรนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ Außerdem habe ich das Sorgerecht. Außerdem ก็แปลว่านอกจากนี้นะคะ นอกเหนือจากเนี้ยตำแหน่งที่สองนะคะ ก็จะเป็นคำกริยาเนาะคำกริยาที่ต้องผันตามประธานค่ะ ก็จะเป็น Außerdem habe ich das Sorgerecht ก็จะแปลได้ว่า นอกจากนี้นะคะ ฉันก็ยังมีสิทธิ์ดูแลนะออนอกเหนือจากนี้ฉันก็ยังมีสิทธิ์ดูแลนะ Sorgerecht แปลว่า สิทธิในการเลี้ยงดูนะคะ หรือว่าสิทธิดูแลเนาะในภาษาอังกฤษก็จะเป็น Besides I have custody. Besides I have custody แปลว่าฉันยังมีสิทธิในการเลี้ยงดูนะ ฉันยังมีสิทธิในการดูแลนะคะ ในภาษาเยอรมันก็คือ das Sorgerecht das Sorgerecht ก็คือสิทธิในการเลี้ยงดูหรือสิทธิในการดูแลนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ In deinem Herz ist nur Platz für sie. In deinem Herz ist nur Platz für sie. ในหัวใจของคุณเนี่ยก็มีแต่หล่อนเท่านั้น ก็มีแต่เธอเท่านั้นนะคะ ในหัวใจของคุณเนี่ยก็มีแต่พื้นที่สำหรับเธอเท่านั้นนะคะ There is only room for her in your heart หรือจะเป็น in your heart there is only room for her ก็คือในหัวใจของคุณเนี่ยก็มีพื้นที่สำหรับเธอเท่านั้นนะคะ In deinem Herz ist nur Platz für sie. ขออภัยด้วยนะคะในสำเนียงภาษาเยอรมันแล้วก็สำเนียงในภาษาอังกฤษนะคะ เราไม่ใช่ expert เราเราไม่ใช่แบบคนที่พูนผู้เชี่ยวชาญในด้านภาษาเนาะแต่พังเอิญไปเจออันนี้มาแล้วเราคิดว่ามันดี เราก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้นะคะเท่านั้นเองค่ะ ประโยคต่อไปนะคะก็จะเป็น Was ist mit mir? Was ist mit mir? แล้วกับฉันล่ะ แล้วกับฉันล่ะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น What about me? What about me? คือแบบแล้วกับฉันล่ะ แล้วฉันล่ะ Was ist mit mir? นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในภาษาเยอรมัน Was ist mit mir? แล้วกับฉันล่ะ โอเคค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ Das ist doch kein Leben. ตรงนี้เขียนผิดอีกแล้วนะคะ มันก็จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นกันได้เนาะ ตัว K กับตัว L นะคะหรือตัว K กับตัว L เนี่ย ในแป้นพิมพ์มันจะอยู่ใกล้ๆกันเนาะ แล้วขออภัยนะคะ ไม่ได้ตรวจสอบก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกครั้งนะคะ Das ist doch kein Leben. ก็จะบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ชีวิตเลยอะ ก็จะเป็น That is not life. That is not life. ก็คืออันนี้มันไม่ใช่ชีวิตเลยนะ ต่อไปนะคะ ประโยคอีกหน้าหนึ่งเนาะ เรามาดูกันค่ะ Entweder geht sie oder ich gehe. Entweder oder ตรงนี้นะคะมันจะเป็นตัวเชื่อมเนาะ หรือจะบอกว่ามันเป็นสันธานเชื่อมประโยคกับประโยค หรือสันธานเชื่อมคำกับคำก็ได้นะคะ มันจะแปลว่าให้เลือกนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง Entweder oder เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ Entweder geht sie oder ich gehe. Entweder geht sie ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่า ให้เธอไป oder หรือว่า ich gehe หรือฉันจะไปนะคะ ให้เลือกเอานะคะว่าเธอจะไปหรือฉันจะไป ก็ว่ากันไปเนาะ อย่าลืมนะคะ entweder ตรงนี้นะคะ มันจะมีคอมมากันด้วยนะคะ ก่อน oder oder นะคะ มันแปลว่าหรือเนาะ มันจะเป็นตัวเชื่อมนะคะ ที่เหมือนกับเรียงประโยคปกตินะคะ ก็จะเรียงด้วยประธานกริยาเนาะ โอเคค่ะ um, entweder oder มันก็จะเหมือนในภาษาอังกฤษเลยนะคะ ก็คือ either or either or นะคะ ก็คือแบบให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ Either she goes or I go.
Either she goes or I go. ประโยคต่อไปนะคะ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เขาจะใช้คำ adjective นะคะ มาแต่งประโยคเนาะคำว่า übertrieben übertrieben ตรงนี้นะคะ มันเป็น adjective นะคะ มันแปลว่ามากเกินไปนะคะ Ist das jetzt nicht ein bisschen übertrieben? Ist das jetzt nicht ein bisschen übertrieben? มันไม่มากเกินไปหน่อยหรอ มันไม่มากเกินไปนิดนึงหรอนะคะเอ่อมันก็จะเหมือนในภาษาอังกฤษนะคะ Is not that a little bit exaggerated now? หรือ Is not that a bit exaggerated now? มันไม่มากเกินไปหน่อย มันไม่มากเกินไปนิดนึงหรอ นะคะ ประโยคต่อไปนะคะ Was ist los? Was ist los? ก็แปลว่าเกิดอะไรขึ้นหรอ นะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น What is happening? What is happening? ก็คือมันเกิดอะไรขึ้นหรอนะคะ หรือ synonym นะคะก็จะเป็น Was ist passiert? Was ist passiert? นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะเป็น What happened? What happened? คือเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นหรอนะคะประโยคต่อไปนะคะ คนที่ A เนี่ย หรือคนที่ R นะคะ ก็บอกว่า Ich habe Angst. ฉันกลัว ฉันกลัวจังเลยนะคะ ส่วน B นะคะ ก็ตอบว่า die die ในตรงนี้นะคะ ก็ย่อมาจาก die Angst นะคะ ก็คือเขาเขียนสั้นๆนะคะ Die brauchst du nicht haben. สิ่งนี้นะคะ หรือความกลัวเนี่ย คุณไม่ต้องมีเลย คุณไม่จำเป็นต้องมีเลยนะคะ Papa ist hier. พ่ออยู่ตรงนี้นะ ประโยคต่อไปนะคะ ตรงนี้เราชอบมากเลยนะคะ เป็นคุณพ่อบอกลูกสาวเนาะ ก็จะบอกว่า sei lieb sei lieb ก็คือเป็นเด็กดีนะลูก เป็นคนดีนะลูกนะคะ เป็นทำตัวน่ารักน่ารักนะลูกนะคะ sei lieb ในภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น be nice be nice ทำตัวน่ารักน่ารักนะ เป็นเด็กดีนะ โอเคค่ะ แล้วก็ประโยคต่อไปนะคะ มันจะเป็น und hör mir zu und hör mir zu แล้วก็ตั้งใจฟังฉันนะ and listen to me. Be nice and listen to me. ในภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะเป็น sei lieb und hör mir zu. เป็นเด็กดีนะลูก ทำตัวน่ารักนะลูก แล้วก็ตั้งใจฟังนะ Du gehst zu Mama nach Hause หรือตรงนี้นะคะอาจจะเปลี่ยนนิดนึงก็ได้นะคะ ก็เป็น Du gehst zur Mutter nach Hause หรือ Du gehst zu deiner Mutter nach Hause ก็คือเดี๋ยวกลับบ้านไปหาแม่นะลูกนะคะ หรือเธอกลับบ้านไปหาแม่นะ กลับบ้านไปหาแม่ของเธอนะ ในภาษาอังกฤษนะคะก็จะเป็น You go home to your mother. You go home to your mother นะคะคุณกลับบ้านไปหาแม่นะ คุณกลับบ้านไปหาแม่ของคุณนะเอ่อต่อไปนะคะ In ein paar Tagen werde ich dich wieder abholen. In ein paar Tagen ก็คือในอีก สองสาม วันนะคะ werde ich ฉันจะ abholen แปลว่าไปรับมารับนะคะ dich ก็คือเธอ wieder ก็คืออีกครั้งนะคะ In ein paar Tagen werde ich dich wieder abholen ในอีก สองสาม วันฉันจะไปรับเธออีกครั้งนะในภาษาอังกฤษนะคะก็จะเป็น In a few days I will pick you up again. ในอีก สองสาม วันเดี๋ยวจะไปรับเธออีกครั้งนะ เดี๋ยวพ่อจะไปรับลูกอีกครั้งนะจ๊ะ Wo ist mein Zuhause? Zuhause ตรงนี้นะคะ แปลว่าบ้านนะคะ หรืออยู่ที่บ้าน Wo ist mein Zuhause? ตรงนี้ก็จะแปลว่าบ้านของฉันอยู่ที่ไหนนะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น Where is my home?